สวัสดีจ้า มาเด้อพี่น้อง นี่จ้ะยำวุ้นเส้น คือจริงๆแล้วเมนูสิออกไปกินอันก๋วยเตี๋ยว วันนี้ฝนตก ก็เลยได้เอาแนวที่มีอยู่ในตู้เย็นออกมาจ้ะ ยำ ยำวุ้นเส้นใส่กุ้ง เอ้ย ใส่หมูสับ แล้วก็ใส่ตีนไก่ที่วันนั้นตำแล้วไม่หมด ก็เอามารวมกันนะคะ มาเด้อพี่น้องจวดๆ โอ้ย หิวก็หิวค่ะ มื้อกลางวันไม่ได้ทานนะคะ นี่ค่ะ วุ้นเส้น อืม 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 ใส่ผัก ผักเครื่องเคียงไม่มีนะคะ อืม วุ้นเส้นแค่ครึ่งห่อแต่แบบออกมาเยอะมากค่ะ อืม แซ่บ อืม หูตีนไก่จ้ะ อืม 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 โอ้ย ตีนไก่ต้มไปจะว่าเปื่อยน่ะจ้ะ แต่ว่าหัง อืม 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 หิวแล้ว คือว่าเนื่องจากฝนตกหนักนะคะ เพิ่งจะหยุด ออกจากบ้านไม่ได้ค่ะ มีอะไรเราก็ออกมาทำกินไปก่อนนะคะ อืม อืม ใส่หอมหัวใหญ่ อืม ใส่ตั้งโอ มีหมูสับด้วยนะคะ อืม หมูสับใส่ไม่เยอะ เพราะว่าเราใส่ตีนไก่ไปด้วย ฝนตก ออกนอกบ้านไม่ได้ เรามีอะไรในตู้ก็ออกมา เอาออกมาทำกินค่ะ อืม จะหวานด้วยแสบอยู่ด้วยพี่น้อง หอมหัวใหญ่ก็หวาน อืม ใส่พริกไม่เยอะก็เผ็ดนะคะเนี่ย อืม อืม ใช้ทั้งมือ ใช้มือด้วย ต้มแล้วก็แช่ฟรีซไว้แล้วเอามาอุ่นอีกทีนึง กินตีนไก่ก็จะลำบากนิดนึงนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ แล้วก็ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ